สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เรามาทำห่อหมกหน่อไม้ หมกใส่หม้อเด้อพี่น้อง อันนี้เราเตรียมหน่อไม้ หน่อไม้ทำเป็นเส้นๆนะคะทุกคนนะคะ อันดับแรกเราอย่าลืมใส่น้ำย่านางนะคะทุกคน อันนี้คือน้ำย่านาง ใส่ลงไปนะคะหนึ่งถุงนะ น้ำย่านางหนึ่งถุงนะคะ ทุกคนนะ คนเข้ากันนะคะ ทุกคนเห็นว่ามันจะเขียวอือลือนะคะ เนี่ย นี่นะ ใส่ชูรสด้วยนะคะ ใส่ชูรสไปด้วย อย่าลืมใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ น้ำปลาร้าของเราใช้น้ำปลาร้าขวดนะ อันนี้ ตะไคร้ ตะไคร้ไปด้วย แล้วก็ ข้าวเบื่อเด้อพี่น้องข้าวเบื่อกับตำใส่พริกแห้ง ข้าวเบื่อนะคะ อันนี้ อันนี้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ทุกคนนะ ใส่ลงไปแล้วก็คนเด้อพี่น้อง คนให้เข้ากันนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เฮ็ดเป็นหมกหม้อเด้อพี่น้อง เราทำเป็นหมกหม้อนะคะ บ่ได้ห่อใบตองเลยจ้า อันนี้เราจะมาทำหมกหน่อไม้แต่ว่าหมกใส่หม้อเด้อพี่น้อง เห็นบ่ อืมก็น่ากินเหมือนกันเนาะ เราทำ อันนี้ห่อหมก หมกหน่อไม้นะคะ เอาหน่อไม้เป็นเส้นๆบ่แม่นหน่อไม้ปิดเด้อพี่น้อง ถ้าหน่อไม้ปิดมันสิส้ม อันนี้พริกเราใส่ลงไปนะคะ ลูกโดด ลูกโดด <laughs> เราใส่ลูกโดดเตรียมลงไปด้วย เพื่อสร้างสีสันนะคะ สร้างสีสันจักหน่อยนะคะ แล้วก็คนเข้ากันนะ เพื่อเราจะได้ไปตั้งไฟนะคะทุกคน เพื่อให้หมูเรามันเปื่อยนะคะทุกคนนะคะ แต่แต่สีมึงกันว่ามันเค็มบ่ อืม ก็ได้เรื่องอยู่นะ มันบ่พอปลาแดกเขาก็เพิ่มน้ำปลาแดกไปอีกเด้อพี่น้อง เราเพิ่มน้ำปลาร้าไปอีกนะ ชิมดูแล้ว มันบ่แซ่บก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป อันนี้เราทำห่อหมกหน่อไม้นะคะทุกคนนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ในการ งกหม้อด้วยพี่น้อง ไม่ต้องไปห่อตองนะคะ เอาหม้อไปตั้งไฟได้เลย ผักอีตูด้วยเนี่ยแมงลักแมงลัก ใส่ไปเพื่อเพื่อความหอม <laughs> มันจะเสียบดีแหละเนาะพี่น้องเนาะ ว่าว่าผู้ใดเฮ็ดไป อันนี้หมกหน่อไม้แม่โสนะคะใส่หมูสามชั้นนะคะ ทุกคนนะคะสามชั้นนะ นี่คือทำหมกหน่อไม้นะคะ วิธีทำหมกหน่อไม้เราทำแบบนี้นะ ขาดไม่ได้อย่าลืมใส่น้ำยะนางนะคะ คนอีสานเขาจะใส่น้ำยะนางนะคะ เราไปถ้าส่วนผสมนี้เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ ห่อใบตองก็ได้นะคะ ทุกคน คนให้พักไว้ สักครู่ เราค่อยไปเตรียมตั้งหม้อ ตั้งเตากันนะคะ ทุกคน นี่นะหมกหน่อไม้เขาทำแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ห่อได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าห่อใบตองก็ได้นะคะ ไปนึ่งนะ แต่แม่สู ยังไม่เข้มข้นใส่รสดีไปหน่อยหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้นะห่อหมกหน่อไม้นะ ถ้าใครอยากทำก็ทำตามแม่โสได้เลยนะ ชิมดูชิมดูด้วยนะ แตะแตะลิ้นดูด้วยนะ รสชาติเรากินประมาณแค่ไหนนะคะ นี่นะแบบนี้นะ เราก็ตักไปห่อตองได้เลยนะคะ เราต้องใช้น้ำ หน่อไม้เป็นเส้นๆนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะ หน่อไม้ ที่เราจะไปเตรียม ส่วนผสมใส่ เสร็จสิ้นกันแล้วนะคะ เราจะได้ไปเตรียม มีตองก็ห่อใส่ใบตองได้เลยนะคะ นี่เราคนเข้ากันแล้วนะคะ จะออกหน้าตาแบบนี้นะ นี่นะ ทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแม่โสชาแนลนะคะ กับ ห่อหมกหน่อไม้นะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ